นี่คือพัดลมแบตเตอรี่ขนาด แปด นิ้วที่ทำจากเหล็ก ของ DrWooT ที่ผมตามหามานานว่ามันจะมีพัดลมสักกี่ตัวที่มันใช้กับไอ้แบตเตอรี่เครื่องมือช่างที่เรามีเนี่ยแล้วมันทนแบบนี้ อันนี้เป็นขั้ว เอ็ม ที นะ เป็นขั้วมากิต้าไปใช้แบตร่วมกับเครื่องมือช่างได้เลย ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ห้า เซลล์นี่ผม test ให้แล้ว ตัวนี้ปรับแรงลมได้ สอง ระดับ ซึ่งระดับที่หนึ่งเนี่ยก็แรงมากพอแล้วนะครับ ผมใช้ระดับที่ หนึ่ง เปิดมา สี่ ชั่วโมง ยังไม่หมดเลย แบตเตอรี่ที่ให้มาจะเป็นแบบนี้ มีที่ชาร์จให้มาพร้อม ฟังก์ชันไม่ต้องถามถึง มีแค่เปิดเบอร์ หนึ่ง กับเบอร์ สอง แรงลมแรงมาก เขามีแต่ความทนกับประหยัดแบตเตอรี่ มอเตอร์ใช้งานแล้วไม่ร้อน มีพัดลมแบตเตอรี่ที่ชาร์จใช้งานได้เลยในราคาแค่ไม่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท บอกเลยอันนี้โคตรคุ้ม ผ่านมาตรฐานการรีวิว ใครอยากได้ใช้งานนานๆ ไปเลือกแบตเตอรี่ สอง ก้อนในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ